ความตึงเครียดในสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนได้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจแฟชั่นระดับโลก เมื่อจีนประกาศขึ้นบัญชีดำ บริษัท PVH เจ้าของแบรนด์ Calvin Klein และ Tommy Hilfiger เมื่อวานนี้ การขึ้นบัญชีดำครั้งนี้เป็นการตอบโต้โดยตรงต่อมาตรการของประธานาธิบดีทรัมป์ที่เพิ่มภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนอีก 10% โดยจีนตอบโต้ด้วยการเพิ่มชื่อ PVH เข้าสู่บัญชีกิจการที่ไม่น่าเชื่อถือ จุดเริ่มต้นของปัญหานี้มาจากกระทรวงพาณิชย์จีน เริ่มสอบสวน PVH ตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้ว เนื่องจากถูกกล่าวหาว่าปฏิเสธการซื้อฝ้ายจากซินเจียง ด้วยข้ออ้างเป็นพื้นที่ที่มีค่ายกักกันชาวอุยกูร์ PVH เป็นบริษัทที่มีประวัติดำเนินธุรกิจในจีนมาอย่างยาวนาน 20 ปี โดยมีฐานการผลิตในจีนคิดเป็น 18% ของฐานการผลิตทั่วโลก สร้างยอดขายได้ถึง 6% จากตลาดในจีน และสร้างรายได้ก่อนหักภาษีและดอกเบี้ยถึง 16% ซึ่งเป็นตัวเลขจากปี 2023 ที่ผ่านมา นักวิเคราะห์ได้ประเมินถึงผลกระทบที่จะตามมาหลังจากการถูกขึ้นบัญชีดำ โดยแบรนด์ดังเสี่ยงที่จะถูกห้ามขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ อาจจะถูกบังคับให้ปิดร้านค้าทั้งหมดในจีน ถูกห้ามนำเข้าและส่งออก ไปจนถึงการเพิกถอนใบอนุญาตทำงาน การส่งพนักงานกลับประเทศ และอาจจะเลวร้ายถึงขั้นบังคับย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศจีน ที่น่ากังวลก็คือสถานะของ PVH ในฮ่องกง ซึ่งเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ยังไม่มีความแน่นอน เพราะแม้จะเป็นเขตปกครองพิเศษ แต่จีนมีกฎหมายตั้งแต่ปี 2020 ที่ให้อำนาจบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงด้วย นักวิเคราะห์จาก Global Data ระบุว่า หากต้องย้ายฐานการผลิตออกจากจีนจริงๆ มันจะสร้างปัญหาที่ตามมาเป็นลูกโซ่ นั่นคือบริษัทต้องดิ้นรนหาฐานการผลิตใหม่ จะประสบภาวะสินค้าขาดตลาดในช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่าน อาจจะทำให้ยากต่อการรักษามาตรฐานคุณภาพแบรนด์ จนถึงเสียเวลาอีกมากมายในการพัฒนาทักษะแรงงานใหม่ ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายการค้าระหว่างประเทศมองว่า จีนกำลังใช้ PVH เป็นตัวอย่าง เพื่อส่งสัญญาณถึงบริษัทอเมริกันรายใหญ่ๆอื่นๆ เช่น Nike Apple General Motors และ Starbucks ว่าจีนพร้อมจะใช้มาตรการรุนแรง ตอบโต้สงครามการค้าที่ริเริ่มโดยประธานาธิบดีทรัมป์ ขณะที่สถานการณ์ตอนนี้ยังสะท้อนด้วยว่า สงครามการค้าสหรัฐจีน ไม่เพียงกระทบการค้าระหว่างประเทศ แต่อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงห่วงโซ่อุปทานโลกครั้งใหญ่ในอนาคตอีกด้วย